โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เราอยู่กับเกม nikke กันต่อนะครับผมกับ เนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรานะครับผมกับชื่อตอนว่า ฝึกชงค็อกเทลนะครับผมก็ มันจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับก่อนจะไปดูก็เหมือนเดิมนะผมก็ ฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคจะเป็นไงก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ สถานที่คือเอ่อเทดดี้บาร์นะครับ เอ๊ะกดบันทึกหรือยังเนี่ยเช็คก่อนนะไม่ใช่ ไม่ใช่อัดคลิปแล้วลืมกดลืมกดอัดคลิปนะโอเคกดอัดแล้วนะ วันนั้นฉันเหนื่อยแทบจะขาดใจ ก็เลยอยากดื่มอะไรซะหน่อย ฮะ ลูกค้ามาเหรอ อ้าวคุณเหรอคะเนี่ย อ้าวอยู่ตอนมาคะนายท่านน่ะเดี๋ยวสิ ทำไมพวกเธอสองคนมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ได้ให้นายตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยว คืนนี้เธอสองคนเป็นบาร์เทนเดอร์หรอเหรอ ถูกต้องตามนั้นนะคะ คือคือที่จริงก็แค่เอ็ดนั่นเลยค่ะ ฉันน่ะยังไม่มีสิทธิ์เรียกตัวเองว่าบาร์เทนเดอร์หรอกคะ <coughs> บาร์เทนเดอร์หรอกนะคะ แต่ในการแสดงครั้งหน้าน่ะ ฉันต้องรับบทเป็นบาร์เทนเดอร์แต่ฉันน่ะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการชงเครื่องดื่มเลยค่ะ ก็เลยมาให้เอดนั้นช่วยสอนอยู่ค่ะ ไม่อยากจะรู้แฮะว่าเธอชงค็อกเทลเป็นด้วยนะเอด น่าเสียดายนะคะแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ ดิฉันน่ะรู้แค่เรื่องพื้นฐาน ไว้ชงให้ลูกค้าที่ชอบที่ชอบดื่ม โนนั้นทำงานที่คอยรัด เออเธอเลยรู้เรื่อง เออประเภทประเภทกับแบรนด์ของแอลกอฮอล์ดีอยู่แล้ว ฉันคิดว่าเธอน่าจะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ ค็อกเทลน่ะ ค็อกเทลนั้นอาศัยการอาศัยส่วนผสม ที่มันยำเป็นหลัก เพราะฉะนั้นนะแค่จำสูตรได้ถูกต้องนะและ ก็ทำเครื่องดื่มเลือกรสออกมาได้แล้วค่ะอืมโอเค อันที่จริงแล้วนะ นายท่านมาได้จังหวะพอดีนะคะ ลองชงเครื่องดื่มให้เขาดูสิคะนัว เอ๊ะ อ้าวก็ดีดีนะ แต่แต่ว่า วันนี้น่ะคุณทุ่มเทคุณทุ่มเทตั้งใจเรียนรู้มามากมายเลยนะ ดิฉันน่ะจึงเชื่อมั่นในตัวคุณเลยค่ะ จริงเหรอ แน่ใจใช่ไหมคะ ว่าจะจะทำน่ะผู้จัดการ แน่ใจสิ ก็ได้ค่ะ ฉันจะพยายามทำตามที่เอดนั้นสอนให้ค่ะ คุณอยากดื่มแบบไหนเป็นพิเศษไหมคะ อืมงั้นเอาที่คิดว่าเธอมั่นใจที่สุดก็แล้วกันนะ อืม ขอคิดก่อนนะคะ เอางั้นเอาเป็น เรนโบว์พีชดีไหมคะ ผมไม่ได้ดื่มพวกค็อกเทลนะถึงผมจะอายุถึงแล้วแต่ผมก็ไม่ดื่มนะ อืมเพราะนั้นผมก็ไม่รู้หรอกมันเป็นยังไงนะผมก็ขอไม่ขึ้นรูปแล้วกันเนาะ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณยังชงได้ไม่มีปัญหา เพราะมันใช้ส่วนผสมค่อนข้างน้อย อัตราส่วนก็ไม่ได้ซับซ้อนซับซ้อนอะไรด้วย ก็ได้ค่ะ จะลองดูนะ หนอที่ตื่นเต้นนั้นจนมือไม้สั่น ตั้งแต่ไปที่เริ่มผสมเครื่องดื่ม จากนั้นไม่นาน ก็ออกมาเป็นค็อกเทลซีฟู้อ่อนท่าทางท่าทางน่าจะหวาน เรียบร้อยค่ะ หวังว่าคุณจะชอบนะคะ นัวกับเอนั้นมองฉันด้วยท่าทางที่กังวลมาก น้อยแตกต่างกันไป ฉันค่อยจิบค็อกเทลเข้า อืม อร่อยนะเนี่ย จริงเหรอคะ รสแอลกอฮอล์กับผลไม้นั้นเข้ากันได้เป็นอย่างดี ช่างสมบูรณ์แบบถูกใจคอเราแน่นอน ถามว่าดีมากเลยนะคะนัว งั้นนี่ลองชิมหน่อยไหมเอ็ด เอ๊ะ ได้เหรอคะ งั้นก็ขออนุญาตจิบสักครู่นะคะ อืมจิบสักนิดนะคะ เออพูดผิดนะ เอ็ดรับแก้วไปฉันแล้วก็จิบเข้าไปหนึ่งอึก ว้าว ช่วยสดชื่นจังเลยนะคะเนี่ย คุณก็ลองด้วยสิคะนัว เออ ไม่อยากรู้เหรอคะว่า เครื่องดื่มฝีมือตัวเองเนี่ยเป็นยังไง ก็ก็อยากรู้แหละค่ะ แต่ว่า เออลืมไปนะว่านัวเขาเออคออ่อนนะครับ ก็ก็ได้ค่ะ สักอีก เออสักอึกก็แล้วกันค่ะ ว้าว อร่อยจริงด้วย ทำได้เพราะคุณแท้ๆเลยนะคะเอ็ด ขอบคุณมากนะคะ ที่เราออกมาเป็นแบบนี้ได้น่ะเพราะความพยายามของคุณต่างหากล่ะคะ งั้นวันนี้นะก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะ อยากดื่มอะไรอีกสักแก้วไหมคะนายท่าน อืม อุตส่าห์มาแล้วอ่ะ แค่ดื่มแก้วเดียวน่ะน่าเสียดายแย่ เออ แก้วเดียวมันไม่เคยมีจริงอยู่แล้วนะผม รับทราบค่ะ ที่ฉันแล้วก็กรุณาให้เกียรติดิฉัน ได้เป็นคนทำเครื่องดื่มแก้วนี้เองได้ไหมคะ อืม เอาสิ ได้แล้วค่ะ เอดชงค็อกเทลอย่างชำนิชำนาญ แล้วดันแก้วส่งให้ฉันอืมมืออาชีพจังเลยนะ อืม รสชาติทั้งโดดเด่นและก็นุ่มลึกอย่างน่าประหลาดใจ ดูจากตาที่คนตาที่คนเบิกกว้างขนาดนี้แล้วน่ะ ดิฉันก็โล่งใจค่ะ ที่ได้ตรงใจของคุณน่ะ โอ้โห เก่งเหลือเกิน ว้าว อร่อยเหรอคะ อร่อยเหรอคะ ฉันขอชิมด้วยได้ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวเสียงคุณน่ะ เอ๊ะ เสียงฉันเหรอคะ ตายละ โลกมาหมุนไปหมดเลย ตอนนั้นเริ่มโซเซไปมา ก็จะล้มคว่ำลงไปทางเอ็ด เอ๊ะ ตายแล้ว เอ็ดนัว เออไม่ต้องห่วงนะคะ ดิฉันน่ะรับเธอไว้ทัน ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะคอยอ่อนคออ่อนมากเลยสินะคะเนี่ย เออใช่แล้ว เพราะงี้นี่เองสินะ เธอถึงไม่ยอมชิมเครื่องดื่มที่ตัวเองนั้นทำ ดิฉันน่าจะสังเกตให้เร็วกว่านี้นะคะเนี่ย คนในเมนี่ ไม่น่าเผลอปล่อย ไม่น่าเผลอมองเรื่องแบบนี้นั้น มองข้ามเรื่องแบบนี้ไปได้เลยค่ะ ขอโทษนะคะ งั้นฉันจะพาเธอกลับห้องนะ ไม่ต้องหรอกค่ะนายท่าน ที่นี่แหละ นี่แต่เป็นความรับผิดชอบของดิฉันนะคะ ดิฉันอาจจะจัดการเองค่ะ อืม โอเค ตามนั้นแล้วกันนะ เอาละ สัปดาห์หน้าน่ะเราจะมาเป็นบาร์เทนเดอร์ ถ้ามีเวลาว่างแล้วก็แวะมาด้วยนะคะ คุณคงเห็นแล้วนะคะว่าเธอนั้นตั้งใจทุ่มเทขนาดไหน เอดพร้อมกับมองนัวด้วยสายตาเป็นห่วง เมื่อออกจากเทดดี้บาร์ไปนั้น ฉันก็เช็ค อ่าเช็คเช็คตารางงานของสัปดาห์หน้า แต่ว่า อยากกินสักแก้วสองแก้วจังเลยแฮะ เอออยากดื่มเลยนะผมพูดง่ายๆโอเคนั่นก็จบไปแล้วนะกับเรื่องฝึกชงค็อกเทลนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผม